สวัสดีครับแฟนหวยทุกท่านนะครับเป็นยังไงบ้างครับงวดที่ผ่านมาถูกกันบ้างไหมหรือว่าถูกจริง ก็ยังผ่านไปด้วยดีครับงวดที่ผ่านมานี่ก็ให้ไปเลขล่างนะครับ หลักสิบเนี่ยมีเจ็ดสามหนึ่งก็ หลักสิบก็ไม่พลาดครับเข้าที่หลักสิบอยู่ก็คือมีหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ ในหลักสิบ ล่างนะครับ นี่ก็คือตัวนี้แม่ไม่คิดว่ามันจะมาตัวนี้นะ แต่แต่หลักหน่วยนี่ผิดอยู่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนี่ ถ้าถ้าเอาตัวนี้มาจับใส่เนี่ยตัวที่ผมเน้นให้ว่า มันจะมาแปดกับห้าเนี่ย ในหลักสิบหน่วยล่างนะครับหลักสิบหน่วยล่างเนี่ยเนี่ยก็คือตัวนี้แปดกับห้านี่ ถ้าเอาตัวนี้มาจับเนี่ย มันก็จะได้ตัวนี้เป็นหนึ่งแปด กับหลักสิบ นะมันก็จะมีมีเจ็ดมีสามนั่นแหละ สามารถเน้นที่ หลักเลขห้ากับเลขแปดได้ในที่ผ่านมาเนี่ยลืม นะครับแต่ว่ามันถูกอยู่นั่นแหละมันถูกเพียงแต่ว่า ไม่ได้ไปเน้นให้เท่านั้นเอง ทั้งทั้งที่คลิปแรกก่อนหน้านั้นก็บอกอยู่แล้วว่าเน้นที่ห้ากับแปดเน้นที่ห้ากับแปด มันก็เข้าที่เลขแปดจริงๆคือเลขล่างเข้าออกหนึ่งแปดนะครับ อ้าวผ่านไปแล้วแก้ไขไม่ได้มาลุ้นต่อว่ามันยังจะเดินต่อได้อีกไหมนะครับสิบหน่วยล่างเดินต่อได้อีกหรือเปล่าอ่าทีนี้มาดูต่อครับแต่ก่อนจะไป ดูรายละเอียดอื่นๆเนี่ยดูตัวนี้ก่อนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยห้าแปดเนี่ย คือวิธีทำนะหมายถึงวิธีทำสามวิธีนี่ แหมมันน่าสนใจคือเลขมันไม่เยอะไง มันมาแค่สองตัวสามตัวเนี่ยอันนี้เดินดีเนี่ยสิบสี่งวดยังไม่ผิด นะครับเดินมาแล้วสิบสี่งวดนะครับ วิธีการทำ วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองเนี่ย ก็เข้านะครับก็เข้ามาตลอด วิธีทำนะครับก็คือหลักร้อย หลักสิบ เลขหน้าครั้งที่สองบวก หน่วยครั้งที่สองนะครับ บวกหน่วยครั้งที่สองเนี่ย ก็ได้ตามนี้ เอาเลขมาสามตัวมาทำนะครับ ดูอย่างวิธีแรกนะครับดูอย่างวิธีแรกหน่วยล่างบวก สิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยครั้งสองนะครับ อันตัวแรกตัวนี้ก็คือเข้าก็ถูกอยู่นะครับ มีสามหกแปดนะครับ มีสามหกแปดอันนี้ก็ถือว่าเข้าที่เลขแปดนะครับเข้าที่เลขสามกับเลขแปดเลย สองตัว อันนี้เข้าที่เลขสี่ อันนี้เข้าที่เลขสี่เลขหกสองตัวเลย ตัวนี้แปดสี่เข้าที่เลขสี่นะครับเจ็ดศูนย์นี่เข้าที่เลขศูนย์นะ อันนี้ก็เข้าที่เลขศูนย์หนึ่งเก้าก็เข้าทั้งหนึ่งทั้งเก้านะครับ หนึ่งห้าก็เข้าที่เลขหนึ่ง เก้าเจ็ดเนี่ยก็เข้าที่เลขเจ็ด เอ้ยเข้าที่เลขเก้าเข้าที่เลขเก้า สามเก้าก็ผ่านนะครับ เจ็ดสามนี่ก็ผ่านนะครับ หนึ่งเก้าก็ผ่านที่เลขหนึ่ง อันนี้ก็ผ่านที่เลขห้านะ ส่วนตัวนี้ห้าหก อันนี้ผิดนะครับตัวนี้ผิด ผิดไปงวดหนึ่งนะครับวิธีนี้วิธีแรกวิธี ต่อมาก็คือเข้าที่เลขแปดนะครับดูว่างวดนี้มันจะเข้าที่ตัวไหนระหว่างเจ็ดสี่เก้านะครับ คือวิธีที่หนึ่งนะก็มีหลุดบ้างแต่มาหลุดครั้งเดียวก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะหลุดหมดเราจึงใช้สามวิธี จึงใช้สามวิธีสามชนกันเอาสองในสามนะครับ เอาสองในสามมาก็ได้ที่ เจ็ดสี่เก้าอย่างที่บอกมาแล้วนะทีนี้เพื่อให้เป็นการไม่ยืดเยื้อเกินไปไปดูตัวเลขที่จับมาชนกันเลยนะว่ามันจะมีตัวไหนบ้างตัดคัดออกมานะครับ นี่อีกวิธีหนึ่งเป็นวิธีใหม่ที่คิดขึ้นมา เพิ่งใช้มางวดเดียวคืองวดที่แล้วนะครับ ก็ใช้สามวิธีชนกันเหมือนเดิมนะ ก็หมายความว่าจะเอาตัวนี้จะเอาวิธีนี้ไปใช้ด้วยนะครับในวิธีนี้จะเอาไปใช้ด้วย นี่อีกวิธีหนึ่งจะเอาตัวนี้ไปใช้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นสามวิธีนะจะเอาสามวิธีไปชนกันก่อนนะครับ นี่ครับมาดูสามวิธีชนกัน คือมันมีอยู่หกวิธีเจ็ดวิธีนั่นแหละแต่ทีนี้ จะเอาอย่างละสามวิธีมาชนกัน นะเอาอย่างละสามวิธีที่มันเดินดีเอามาชนกัน สามวิธีแรกอ่าสามวิธีแรกวิธีแรกก็ได้เจ็ดสี่เก้า วิธีที่สองได้สองตัวเดียวโอ้มาสองตัวเดียวเลยนะเนี่ย ตัวอีกวิธีนึงก็ได้หนึ่งสองสามสี่ อันนี้ สามวิธีแรกนะสามวิธีแรกสรุปว่าได้ มาที่เลขสอง แล้วก็เลขสี่นะครับได้แค่สองตัวนะ ได้สองตัวมาสองกับสี่เนี่ย อ่ามีโอกาสแล้ว มีโอกาสที่จะเป็นสิบหน่วยล่างไว้ก่อนก็คือตัวนี้นะครับมีโอกาสจะเป็นสิบหน่วยล่างไว้ก่อนก็คือสองตัวนี้ แต่ถ้ามันมาสองเนี่ยโอ้สวยเลยนี่ถ้ามาสองนี่ตัวเดียวโดดๆเลยนะ เด่นล่างสองเลยนะ ก็เป็นไปได้ครับนะอะไรก็เป็นไปได้หมดแหละ นี่คือสามวิธีแรกก่อนนะครับ พอมาดูกับตัวที่สามเนี่ยนะครับไออีกวิธีหนึ่ง เด่น สิบหน่วยล่างนะมันมันก็จะได้ เก้าแปดศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยแหมก็ก็ดูจะเยอะสี่ตัวอยู่ เพราะมันมามากกว่าเพื่อนหน่อยก็คือเลขเก้านะมีเลขเก้าเนี่ย เอามาตัดแต้มหมดทุกวิธีนี่ก็จะมีเลขเก้าจะเป็นตัวนำกว่าเพื่อน เลขแปดนี่มีมาน้อยกว่าเพื่อนอันนี้ตัดถือว่าตัดเลขแปดออกไปเลยนะครับเลขแปดตัดออก เมื่อมันเยอะนะเมื่อมันเยอะหลายตัวก็เลยลองลองไปมอง ดูกับหลักหน่วยล่างเอามามาลองเทียบเทียบดู ตัวเลขที่มันจะพอเป็นไปได้เนี่ยมันก็เหลืออยู่ประมาณ มันก็จะเหลืออยู่เลขศูนย์ ในในของวิธีนี้นะก็จะให้เป็นเลข ศูนย์เลขหนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนี่ยจะเป็นตัวที่ ศูนย์หนึ่งเจ็ดจะเป็นตัวที่มีโอกาสที่สุดนะครับจะมาเป็นกลุ่มในกลุ่มสิบหน่วยล่าง แต่มามองดูแล้วโอกาสนะโอกาสที่ เลขศูนย์ เลขหนึ่งเลขเจ็ดเนี่ยโอกาสมีแนวโน้มนะมีแนวโน้มจะมาทางเป็นหลักหน่วยล่าง มากกว่านะครับ ในกลุ่มสี่ตัวเนี่ย มีแนวโน้มจะไปทางหลักหน่วยล่างมากกว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ ในสามวิธีตัวนี้ก็เลยเลยได้ให้เป็น ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับเป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็น เด่นหน่วยล่างไว้ก่อนนะครับ สรุปสรุปก็คืองวดวันที่สิบหกพฤษภานี่ให้เป็นศูนย์หนึ่งเจ็ด เป็นโอกาสเด่นสิบหน่วยล่างนะครับไม่มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยก็คือศูนย์หนึ่งเจ็ดนะครับ และน้ำหนักก็ดูค่อนๆจะมาทางหลักหน่วยเสียด้วยนะครับส่วนสองกับสี่นั้นถ้ามันจะมาก็น่าจะอยู่ในทางหลักสิบนะครับแต่สรุปว่าศูนย์หนึ่งเจ็ดคือเด่นหน่วยล่างนะครับ ในงวดวันที่สิบหกพฤษภา ที่จะถึงนี้นะครับ